โจนาธานหมัดขวาไม่โดนบวกศอกและสับล่างครับเบียดเข้ามาหมัด 1-2 ไม่โดนครับซุปเปอร์เล็กกระโดดจามศอก ถีบยันขึ้นมาหมัดขวายิงไปและเข่าเติมครับเบียดเข้าไปแข้งขวาครับแล้วศอกและแข้งขวาไปแข้งซ้ายหน้าครับตัดล่างล้มลงไปครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับจะปะทะโจนาธาน Haggerty ครับชกกันในศึกหยกขาว 31 และ 32 ครับ ชกกันในรูปแบบมวยไทย 5 ยกนะครับที่ประเทศอังกฤษครับเป็นถิ่นของโจนาธานครับโจนาธานนี่เป็นนักชกชาวอังกฤษนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หน้าเวที แอดไลน์ไปที่ PK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่ดีที่สุดชั่วโมงนี้ครับ และกีฬาอื่นๆครบเครื่องครบวงจรนะครับได้ที่นี่ที่เดียวอย่าลืมนะครับแอดไลน์ไปที่ PK24 และบอกว่าแสนเชิงสองหมัดแนะนำมานะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหาเลือกชมกันครับสมัครฟรีขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นนะครับ มาดูกันในยกที่1ครับถีบยันมาโจนาธานหมัดขวาไม่โดนบวกศอกและสับล่างครับซุปเปอร์เล็ก มาดูครับเริ่มต้นมาก็ ฟันศอกใส่กันแล้วครับ ขยับเข้าไปครับซุปเปอร์เล็ก แข้งซ้ายมาครับโจนาธานชกกันในพิกัด 59 กิโลกรัมนะครับหรือ 129 ปอนด์ครับแข้งซ้ายหน้าไปครับโจนาธาน โจนาธานนี่หัดมวยไทยตั้งแต่ 7 ขวบนะครับไม่ธรรมดาหัดไวสิกว่าซุปเปอร์เล็กเสียอีกครับซุปเปอร์เล็กนี่หัดมวยตอน 8 ขวบนะครับ ยอดมวยบุรีรัมย์ครับ ฝรั่งตั้งฉายาให้ The Machine Kicking นะครับ ขยับเข้าไปครับ ยืนกันใกล้ๆครับแข้งซ้ายตวัดสูงครับโจนาธานแข้งซ้ายมาแข้งนี้ออกได้เหมือนคนไทยเลยครับเพราะว่าหัดมวยไทยตั้งแต่ 7 ขวบสับล่างไหมครับซุปเปอร์เล็กเบียดเข้ามาถีบยันไว้ครับซุปเปอร์เล็ก ขยับเข้าไปครับฝีมือทั้งคู่นะครับถีบยันไว้ครับโจนาธานโจนาธานนี่เป็น อดีตนะครับแชมเปี้ยน ONE Championship ครับ รูปแบบมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับสับล่างมาไม่โดนครับซุปเปอร์เล็กสับคืนมาครับโจนาธาน ขยับเข้าไปครับ ถีบยันไว้ครับโจนาธานเบียดเข้ามาหมัด 1-2 ไม่โดนครับซุปเปอร์เล็กกระโดดจามศอกไปครับศอกคมนะครับซุปเปอร์เล็กฟันแตกฟันน็อกมาเยอะแล้วครับสองซุปเปอร์เล็กแข้งขวามาครับโจนาธานถีบยันไว้ ฉากออกมาครับซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กนี่ก็เป็นดีกรียอดมวยนะครับถ้วยพระราชทานยอดมวยกกทปี 55และเป็นแชมป์เวทีมาตรฐาน 5 เส้นแชมป์โดยเป็นแชมป์ประเทศไทย 3 เส้นนะครับแข้งซ้ายหน้ามา โจนาธานสับล่างนะครับซุปเปอร์เล็ก ดูว่าพอซุปเปอร์เล็กขยับโจนาธานแข้งซ้ายหน้าดักเลยนะครับถีบยันไว้ครับซุปเปอร์เล็ก ถีบยันขึ้นมาหมัดขวายิงไปและเข่าเติมครับโจนาธาน มาแล้วครับ ใช้เท้าได้คล่องแคล่วว่องไวเหมือนคนไทยมากครับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ ก็เคยชนะ 3A และแย่งแชมป์ ONE มาแล้วนะครับโจนาธานถีบยันไว้ครับสับล่างไปซุปเปอร์เล็ก ชกกันวันที่ 13 ตุลานะครับปี 61 ถีบยันมาครับซุปเปอร์เล็ก เบียดเข้ามาครับขยับเข้าไปครับโจนาธาน อย่างไรครับยืนกันใกล้ๆนะครับถีบยันซุปเปอร์เล็กขยับศอกขวาครับจามไปครับซุปเปอร์เล็ก ลำศอกเป็นขวานเลยนะครับซุปเปอร์เล็กตัดล่างไม่ลงครับโจนาธานจังหวะนี้ ซุปเปอร์เล็กก็เป็นมวยเงินแสนแถวหน้าของประเทศไทยครับ ผ่านมวยดีดังๆมาเยอะนะครับ ชนะมาเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงมณีนะครับ เมืองไทยพันพยัคฆ์ปะทะมาหมดแล้วครับซุปเปอร์เล็กคนนี้ ขยับเข้าไปก็หมดยกที่หนึ่งครับ มาดูจังหวะภาพช้าถีบหน้าซุปเปอร์เล็กครับโจนาธาน แล้วหลังจากนั้นครับ ขยับเข้าไปครับ หมัดมาไม่โดนบวกศอกเลยครับ และแข้งขวาของซุปเปอร์เล็ก เตะได้แม่นเตะได้คมนะครับ เตะได้เร็วครับ ก็ค่ายเกียรติหมู่เก้านะครับ ก็การันตีเรื่องแข้งอยู่แล้ว เตะได้คมได้ไวได้หนักนะครับ ค่ายนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับ เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับ หมัดขวาไปครับ สับล่างซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กนี่เป็นหลานของสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับ ก็มีสิงห์ดำเป็นไอดอลครับ ก็มีลูกพี่ลูกน้องครับ เป็นเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับแชมป์กอรี่ในปัจจุบันนะครับ และมีพี่เขยเป็น 3A ครับไก่ย่าง 5 ดาว อดีตแชมป์ ONE Championship ครับ2เส้น ศอกขวาไปครับโจนาธาน เครือญาติแกนี่มีแต่ยอดมวยทั้งนั้นครับซุปเปอร์เล็กถีบยันไว้ครับโจนาธาน เบียดเข้ามาซุปเปอร์เล็กแข้งขวาแข้งซ้ายขึ้นมาโจนาธาน ขยับเข้าไปแข้งซ้ายหน้าไปครับซุปเปอร์เล็กถีบยันเจอแข้งซ้ายของโจนาธานครับถีบยันไว้ครับโจนาธานยังไงครับซุปเปอร์เล็กเบียดเข้าไปแข้งขวาครับแล้วศอกและแข้งขวา มาแล้วครับ เครื่องเตะนะครับซุปเปอร์เล็ก The Machine Kicking ครับ ฝรั่งให้สมญานามนะครับ เบียดเข้าไปครับซุปเปอร์เล็ก ขยับเข้าไปแข้งซ้ายหน้าครับ ตัดล่างล้มลงไปครับโจนาธาน เงียบลูกเขี่ยขาลูกถีบหน้าเก่งครับโจนาธาน ตีนแกไวมากครับนักมวยฝรั่งคนนี้ แข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์เล็ก เบียดเข้ามาครับ ขยับเข้าไปครับถีบยันไว้ครับโจนาธานแย่แย่ไว้แล้วแข้งขวาครับเขี่ยขาขึ้นมาครับโจนาธาน แข้งนี้ออกได้เน้นนะครับได้เร็วได้แน่นนะครับแข้งของซุปเปอร์เล็ก ขยับเข้าไปถีบยันมายังไงครับ แข้งขวาไหมครับซุปเปอร์เล็ก ยังฉากออกมาครับโจนาธาน ยืนกันใกล้ๆครับสับล่างไปซุปเปอร์เล็ก เบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปถีบยันครับโจนาธาน ขยับเบียดซุปเปอร์เล็ก ขยับเข้าไปครับสับล่างมาครับโจนาธาน ถีบยันไว้ซุปเปอร์เล็กสับล่างขึ้นมาครับของเราเน้นกว่านะแข้งขวาไปครับติดบังครับซุปเปอร์เล็ก ถีบยันมาครับโจนาธานและแข้งซ้าย ขยับเข้าไปครับซุปเปอร์เล็ก ถีบยันแบบ โจนาธานนี่ก็ได้รูปร่างลอยกว่านิดนึงนะครับ ขยับเข้าไปครับศอกขวาและแข้งขวาครับซุปเปอร์เล็ก จังหวะนี้ ฉากออกมาก่อนครับโจนาธานถีบยันไว้ครับซุปเปอร์เล็ก ถีบหลุดครับโจนาธานซุปเปอร์เล็กกดแขนแล้วเด้งตีขวาครับโดนตัดล่างเลยครับรออยู่แล้วครับโจนาธานเหลี่ยมนี้ครับ แต่โดนกรรมการเตือนนิดนึงนะครับ อ๋อเรื่องแตกครับเลือดไหลนะครับ โดนศอกซุปเปอร์เล็ก ตรงใต้ตาซ้ายครับตรงช่วงคิ้วนะครับ ไม่เป็นไรครับใส่กันต่อครับยังชกได้ครับ เลือดยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับถีบยันไว้ซุปเปอร์เล็กยังไงครับ เบียดเข้าไปครับสับล่างนะครับซุปเปอร์เล็ก ขยับเข้าไปครับถีบยันหน้าขา เบียดเข้าไปครับยังไงครับหมัดขวา ครับและแข้งขวาไปซุปเปอร์เล็กศอกสับขึ้นมาและแข้งมาครับโจนาธาน เบียดเข้าไปถีบยันไว้ ตัดลำตัวมาโจนาธานซุปเปอร์เล็กยังไงศอกขวาฟันไปครับแต่กดคอไว้ กดคอหายเลยนะครับเดิมทีก็เป็นมวยเข่าที่ในเหนียวแน่นมากครับซุปเปอร์เล็กคนนี้ไล่แขนครับแล้วเร่งตีขวาไปซุปเปอร์เล็ก ยังไงครับตามกระโดดไปจามศอกครับ ล่วงเลยครับโจนาธาน จังหวะโดนน้ำหนักตัวซุปเปอร์เล็กโถมลงมาด้วยนะครับ เบียดเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กเริ่มจะมั่นใจมากขึ้นครับ ขยับเข้าไป ยังไงครับแข้งซ้ายหน้าของโจนาธานครับ โจนาธานนี่กาดได้ซ้ายขวาเลยนะครับ ใช้เท้าเก่งครับนักมวยฝรั่งคนนี้ ตีนแกไวนะครับถีบหน้าไปครับเจอหมัดขวาและแข้งขวา ซุปเปอร์เล็กครับ เบียดเข้ามาถีบกระเด็นไปครับซุปเปอร์เล็ก อ่านจังหวะได้ดีครับจังหวะนี้ ก็หมดยกนะครับ ดูว่ายกนี้ซุปเปอร์เล็กก็ทำได้ดีขึ้นครับ ยังไงครับหมอจะว่ายังไงจังหวะนี้แข้งขวาซุปเปอร์เล็กครับ และหมัดขวาและสับล่างแข้งซ้ายหน้ามาเกี่ยวแล้วตัดล่างของโจนาธานครับ หรือว่า เก๋านะครับโจนาธาน ถีบยันมาครับโจนาธานซุปเปอร์เล็กแย่ไว้และแข้งขวาเขี่ยขาขึ้นมาครับโจนาธาน ซุปเปอร์เล็กเบียดเข้าไป อย่างไรครับเขี่ยขามาครับโจนาธาน ขยับเข้าไปหมัดขวาและแข้งขวาซุปเปอร์เล็ก ก็โจนาธานมีแผลแตกนะครับ ก็ยอมแพ้ไปครับไม่ไหวครับโจนาธานก็พ่ายไปในยกที่2เท่านั้นนะครับ แผลแตกไปครับโจนาธาน จังหวะโดนศอกซุปเปอร์เล็กนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
Listen, Jonathan can take a lot of credit for that. He wanted to fight
And ladies and gentlemen, a massive round of applause for Jonathan Haggerty.
Yeah, indeed. Listen, he dared to test himself, and that's what I like. He dared to test himself, this kid.